The wild is I'm under attack.
เข้าคลิปไม่ได้เลย
By leaf and limb.
Where did you come from?
In green timber.
งง
Prove. With a wild spirit.
โอเคเฮียมีคลิปเป็นตัว
So I go. Nature calls. Hmm.
เฮียนี่ก็สเต็ปเยอะอีก
<laughs>
go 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 go
Green, I go. Leaving so soon?
Your middle tower is under attack. The veil chose you.
Yes. Dominating. Oh. Leaving. Ah, what golden it's not time. By my shaggy bark. Wild is my way.
พี่ด็อกหายาว
I'm under attack.
เออ
กูลงกูลงสวนหน่อยสวนหน่อย
By the wild.
วีด็อกวีด็อก อุ้ย
โอ้โหเฮียแบทสั่งได้เหรอ
เฮีย แบด
เฮียจัด
ไว้อันติกูปะเนี่ย
ดูได้บูเชอร์มา
Grand Town.
โอ้โหไม่ได้ละ
I. No.
ตายปะน่ะสวย
The darkness.
กูลงกูลงเอาวีด็อกเอาวีด็อก
Naturally.
สวยพอ
To mulch with you.
I've always wanted to be a giant space.
By the wilds.
Your bottom tower is under attack.
โอ้ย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 
By my shaggy bark. Autumn comes too soon.
ไอ้เหี้ย วีด็อกมีอันตี
Your top tower is under attack.
I'm under attack. To the bottom I go.
ได้อยู่
Many thanks.
Prove.
พีเอมันได้อยู่มั้งโอ้โหมาได้ปะบัง
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
Middle
รถจอหน่อย
attack.
ลดละลดละ
Fresh meat.
เวงเวง
แพงโกหน่อยแพงโกหน่อย
This should make my life easier.
แป๊บ นึงแป๊บนึง วายตายกูลองไปรอดปะ
อืมไม่รอด
That dulling my blade on your back.
สวย
Your top tower is under attack.
แม่งเอาเยอะจัด
อืม
En route. Wells up, make a fine humus. Orchid malevolence.
กูจะตายแล้ว
Your middle tower is under attack.
เอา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 
เอาเลย
เอาแพงโก นะ
So I go.
กูไปกูไปกูมีวิ่งแล้วละ
The enemy's bottom tower has fallen.
Now you're true. Uproot you.
ไปมีไททันตีไปแล้วเอาได้เอาได้
Out. Leaving.
เอาต่อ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 
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังไป
My life ends. I didn't. Warriors of the wood.
จริงเหรอ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไฟ
I live and live.
รถก่อไว้รถก่อไว้รถก่อซับให้หน่อย
In I call.
เอ้า ตกใจมาก
เฮีย
Nature calls.
อยากเอาว่ะ
อืม
Naturally. Not much.
โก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  มั่วไอสัตว์มั่ว เอานะกูเข้าหลักป้อมละ
โอเคโอเค
Pull roots and run. In sylvan shade. Ah!
มีบิงยังเนี่ยอ๋อโอเค
Ebar.
มันจะตี เฮ้ย
On my way.
เจ็ดแม่ช่วยชีวิต
แทงโกเกิดแทงโกเกิด
มาแล้ว อืม อืม
เอาเอาเอามัน
ไทย ไทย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 
Your bottom
ตายตายสวย
Through shady lane.
ช่วยได้เท่านี้
Your bottom tower is under attack.
อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา กูไปละ เจอกัน
โชคดี
Your middle tower is under attack.
พีเอส เปซเจ็บยับ
ต่อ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 
เอาก็เยีย แล้วไปไม่ทันแป๊บนึง
Your middle tower is under attack.
In silver.
ลองไป
สวยสวย
New life will make its home amongst your bones.
ทำดีทำดี
Your top tower is under attack.
เนาะไม่มี วอร์ด
ให้กูดูอะไรเนี่ย
ให้กูดูอะไรเนี่ยมาแล้วน่ะเฮียม่วงอ่ะ
เอาดิดิ
เอาดิเอาดิบิงดิบิงดิ
เอาป่ะวะ
Go free!
เออ
เอาเฮียนี่ต่อดิ
The bow.
สัตว์
I'm under attack.
มาเยอะนะ
เฮีย
Come, come!
อ้า
For the tree!
เออ
แล้วเป็นกูไง เอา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 
As a sapling. Well,
ไอ้เฮียสวามาฆ่ากู
ก็ที่เพื่อทีมอะมันตีให้เลย
ตีให้กูด้วย
<chuckles> Sorry ไม่ได้สวาปเหรอ
มันสลับไทยมาฆ่ากูแม่งกูรอดแล้วเดินชิวๆอ่ะไทยแม่งสลับไทยมันตีกูเว้ย
<chuckles>
ไอสัตว์ ตอนที่
นักล่าสังหาร ผีหลอกวิญญาณหลอน
ตอนที่
ไม่ต้องมาอีก
How many copies am I
ไปไป ป้อม ยังไม่ชนะเนี่ย ไว้ยังไม่อันตินะ เงา
เอ้า
กูลงกูลง
เหี้ย รถก็
In green I go.
Your bottom tower is under attack.
เอาแม่งนี้เอาแม่งนี้
ห่วยเหี้ยต่อยเหี้ยเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยทะลุงี้เลยนะ เอาตัวหลังก่อนตัวหลังก่อน
อันนึงอันนึง
เอาเอาเอา
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูตายละเจอกัน
เอามึงดึงไปไหมนะ
Out from lie fallow in your grave.
งงไอ้สัตว์
Uproot you. Warriors of the wood.
ช่วยด้วย
The enemy's top tower has fallen.
Burn in fury. Nature's for feed the trees and live.
เฮีย double damage วะ
จริงทุบ
Leaving.
หัวสั่นอะ
หมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกว่าจะถึง
<laughs> ไปดิยืนรอเลย ขอหนึ่งคืน เหงาเลยไอ้สัตว์ มึงดู พี เอ ดิพวกไปตีอยู่คนเนี้ยดูเลือด
<chuckles> จะโซโล่แบบเมื่อกี้ไงสัตว์คนละเรื่องกับตามเมื่อกี้เลยไอ้เหี้ย
เออ โอ้ย
ดิดอันนั้นให้หน่อยเด็
ติดอะไรอ่ะ
เนี่ย <chuckles> ไอ้เหี้ย
เอาดิ กูใบทั้งทุกอย่างอะจัดเลย
Roshan has fallen to the Radiant. Immortality.
แพงโก บี เค บี วะ
ไม่ชินเลย
แพงโกแพงโกแพงโก เอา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 
ปิงกัดดิ จะไปไหนจ๊ะ จะบินไปไหน
แก จะไปทางไหน
ช่วยด้วยกูติด
เอาไปฆ่ามัน แทงโกจะเกิดแล้วสามวิ ดูพีเอดิ
โอ้โห
เฮ้ยเฮียแพโกมา
เอ อ อ้า อือ
ฝากด้วยฝากด้วย เงา
ขังกูไว้เนี่ย <laughs> ไอ้ มาดิมาดิไอ้กูโยกหลบอ่ะ
เงา เอาไม่มีกิ้งแล้วนะเอาได้เอาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวรออยู่
ขึ้นเลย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 
โอ้
กดอาวุธเฉย
เหงาเลยไอ้สัตว์
The enemy's top tower has fallen.
เอาวิเอาวิไอสัตว์บอย ทำเฮียเพื่อนผมเนี่ย
ช่วยกูทีไอ้เหี้ย
กู กูบล็อกไว้แล้วมันตีมึงไม่ได้เว้ย
อีอี กูจะตายไหมเนี่ย ไม่ตายนะ
เออไม่ตายอะไรมาตายวะ โอ้ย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 
The enemy's top barracks has fallen.
ว้า
ไปเถอะไอ้เหี้ย
ผมดูดเลือดผมดูดเลือดผมยังไหว เอ้า
กูด้านล่างละ
เอาเอาเอา
ก็สุดอยู่นะครับเนี่ย
เฮียเล่นวาโลแล้วทำให้เล่นดอทเก่งขึ้นเหรอวะ
The enemy's bottom
<laughs>
ไม่ เกี่ยว
tower has fallen.
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว สูตรไหนแน่สัตว์
Dire's structures are fortified.
มีด็อกสันนะดิมันออกดาบทองอีกปะน่ะ ยังยัง
มึงเห็นช่องวะเตรียมละ สวย
Enemy's middle tower has fallen.
กูตายละเจอกันทุกคน เอีย
ว้าวกูไปละ เหี้ยกูโดนกูโดนแมงหมันกู ช่วย
ไอ้เหี้ยด็อกสันแม่งของจริงว่ะ
แมงหมันกู
The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's middle barracks has fallen.
For the trees!
The enemy's middle tower has fallen.
Uproot the foe!
The enemy's middle tower has fallen.
Nature's for us. Time to cut my losses.
กูไปละเอ็นก่อนละ จอกจอกจอก
Radiant victory!
เย้